นักข่าวถึงกับตกใจวินาทีลีน่าจังหยุมหัวตัวเอง จากกรณีที่แพรรี่ไพรวันถูกลีน่าจังอาศัยจังหวะเข้าไปกอดแล้วรอทีเผลอกระชากวิกผมของเธอหลุดแล้วหัวเราะอย่างสนุกสนานพร้อมถามทีมงานว่าถ่ายทันไหมและกลายเป็นประเด็นดราม่าดังที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด เมษายนลีน่าจังสร้างเสียงหัวเราะก่อนการแถลงข่าวกรณีดราม่ากระชากวิกผมของแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรโดยได้หยอกล้อกับสื่อมวลชนพร้อมก็บอกว่านี่ค่ะดึงเลยเป็นการแสดงนะคะไม่มีใครกล้าดึงผมดิฉันดิฉันเลยดึงตัวเองเลยหรือจะให้แพรรี่มาดึงเองก็ได้ดึงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยทั้งนี้ลีน่าจังได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับแพรรี่ในข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งก่อนหน้านี้เกิดกระแสดราม่าที่ลีน่าจังได้กระชากวิกผมของแพรรี่กลางไลฟ์สดจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีคนลุมต่อว่าเธอจำนวนมากจนเกิดอาการเครียด ขอขอบคุณสยามนิวส์ สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี วินัย หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า หรือส่งทางอีเมล ที ดับเบิลยู เอส ออฟฟิเชียล หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า แอท จีเมล ดอท คอม